สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง และวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะเวลาประมาณสามทุ่มนะของประเทศไทยนะฮะทรัมป์กับปูตินก็จะต่อสายคุยกันนะฮะเรื่องวิกฤตนะฮะยูเครนรัสเซียนะฮะถ้าเกิดนะข่าวออกมาดีนะก็คือเอ่อยุติการหยุดยิงนะฮะแล้วก็จะเจรจาตกลงนะฮะนี่ก็จะเป็นเรื่องดีนะก็จะเป็นข่าวดีที่ทรัมป์จะปล่อยอีกรอบหนึ่ง กับวันนี้นะก็มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับโลกคริปโตเราค่อนข้างตรงนะก็คือเรื่องนะวุฒิสภาของอเมริกาจะโหวตนะฮะกฎหมาย Stablecoin ฉบับแรกนะซึ่งกฎหมายตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ไม่เข้าใจนะฮะว่ามันทำไมโหวตผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะ คือวุฒิสภาเนี่ยเขามีกฎอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดอภิปรายกันฟุ้งเฟ้อนะอภิปรายกันไม่ไม่หยุดหย่อนนะถ้าเกิดวุฒิสมาชิกเสียงข้างมากเนี่ยเห็นว่ามันเริ่มเฟ้อแล้วนะอ่าก็โหวตให้ยุติการอภิปรายหมายความว่า ใช้คะแนนเสียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดปากนะคนที่จะอภิปรายร่างกฎหมายนี้ถ้าเกิดผ่านนะฮะ ต่อไปก็จะโหวตให้กฎหมายนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน วันนี้เนี่ยนะฮะช่วงเย็นนะของอเมริกาก็คือจะเป็นช่วงหกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้าของบ้านเรานะฮะ วุฒิสมาสมาชิกของอเมริกาเนี่ยก็จะโหวตนะเพื่อยุติการอภิปรายคือใช้คะแนนหกสิบนะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดยุติเสร็จนะฮะแล้วก็จะโหวตเลยนะว่าผ่านไม่ผ่านถ้าเกิด เอ่อโหวตนะยุติเสร็จนะก็ไปโหวตผ่านไม่ผ่านนะพอผ่านปั๊บนะฮะก็จะมีการแจ้งออกมาว่าผ่านนะพอผ่านเสร็จก็เสนอกฎหมายนี้ไปให้ทรัมป์ลงนามก็จะเป็นกฎหมาย Stablecoin ฉบับแรกซึ่งคุณสกอต นะฮะก็อยากจะให้กฎหมายตัวนี้ผ่านนะเพราะว่าแกก็ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่โหวตแล้วมันไม่ผ่านนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะ ซี เอ็ม อี จะเปิดเทรด เอ็กซ์ อาร์ พี Future นะอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดนะกระดานต่างๆหรือ Exchange ต่างๆเนี่ยเริ่มมีการซื้อขายฟิวเจอร์เนี่ยนะฮะตัว เซก เองก็จะหยิบนะเอ่อการซื้อขายฟิวเจอร์ตรงนี้เนี่ยไปเป็นข้อพิจารณาในการอนุมัติ spot นะ เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะนะ แต่ต้องบอกงี้มันเป็นการซื้อฟิวเจอร์นะฮะมันไม่ได้เป็นการซื้อ spot นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการซื้อขายหุ้นแบบฟิวเจอร์นะก็ต้องเข้าใจหน่อยบางคนบอกเอ๊ะเห็นผ่านเยอะเหลือเกินนะไอตัว เอ็กซ์ อาร์ พี Future เนี่ยแต่ทำไมราคาไม่ขึ้นมันซื้อแต่หุ้นนะฮะมันไม่ได้ซื้อตัว spot นะถ้ามันเป็น spot อี ที เอฟ เนี่ยมันขึ้นนะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันก่อนจะไม่วิตกกังวลนะฮะ ก็คุณภูริศนะก็มีการโพสต์นะฮะเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเนาะก็บอกว่าปูตินกับทรัมป์เนี่ยเตรียมต่อสายคุยกันสามทุ่มนี้ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องดีฮะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่สองคนนี้เขาโทรศัพท์คุยกัน แล้วการโทรตรงนี้เนี่ยนะก็ออกสื่อด้วยนะถ้าเกิดผลออกมาดีนะฮะอ่าแล้วก็จบนะก็จะทำให้ตลาดนี้รู้สึกดีมากขึ้นอ่านี่ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งฮะหลายคนก็บอกวันนี้ราคาขึ้นลงนะยิ่งกว่ารถไฟเหาะนะขึ้นลงขึ้นลงนะถามว่าขึ้นลงอย่างนี้มันได้อะไรนะฮะคือจริงๆการขึ้นการลงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เอาคอยดีสักเท่าไหร่เพราะเอาคอยมันไม่มี อี ที เอฟ เป็นนั่งร้านนะเออเพราะว่ามันผ่านก็มีแค่ Bitcoin กับ Ethereum แต่ Ethereum ก็ลงหนักอยู่พอสมควร คือการขึ้นการลงตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดนะผู้ที่ลงทุนในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยก็ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นการตวัดเพื่อที่จะเก็บเม็ดเงินนะอ่าตวัดขึ้นก็เพื่อจะเอาตรงนี้นะฮะขึ้นไปอีกนะแต่ขึ้นไม่ถึงนะฮะอ่าอาจจะเป็นแรงซื้อที่ไม่พอก็ทุบกลับลงมานะมาเอาส่วนนี้อ่าพยายามที่มาเอาตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่อยู่ดีๆก็วกกลับขึ้นไปเอาโซนนี้แทนแล้วก็ตบกลับลงมาเพื่อเอาโซนนี้ เนี่ยมันเหมือนเกมเล่นงูกินหางอะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยการขึ้นการลงตรงนี้เนี่ยมันเป็นการอาศัยจังหวะออกข้างนะอ่าเพราะว่ามันยังไม่มีข่าวอะไรที่ชัดเจนออกมาที่จะเลี้ยงราคาขึ้นไปนะมันก็กลายเป็นตวัดขึ้นตวัดลงอ่ากับนักลงทุนสายฟิวเจอร์นะอ่าอันนี้ก็ เราก็เห็นอย่างนี้เราจะได้เข้าใจว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองนะฮะอย่าไปทุกข์ร้อนอะไรมันมากนะบางคนก็บอกพระเสาร์ถีบนะเมื่อวานนี้ขึ้นไปก่อนตอนตีหนึ่งลงมาตอนตีหนึ่งกว่าๆตอนพระเสาร์ย้ายพอดีนะพระเสาร์ถีบนะแล้วก็กลับขึ้นไปตอนเช้า อีกเรื่องหนึ่งฮะลงทุนแมนนะเขาก็บอกว่าสรรพากรจ่อยกร่างกฎหมายให้คนไทยที่มีรายได้ต่างประเทศนะโอนเงินกลับเข้ามาในประเทศไม่ต้องเสียภาษี นะถ้าโอนกลับมาในปีนั้นๆหรือปีถัดไปนะอันนี้ถือว่าถ้าเกิดมีกฎหมายตัวนี้ออกมามีรายละเอียดชัดเจนแล้วค่อยว่ากันนะถือว่าเป็นการพาดหัวข่าวที่ ก็เรียกน้ำย่อยได้พอสมควรอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่านักลงทุนไทยเนี่ยไปซื้อหุ้นต่างประเทศไปซื้อคริปโตต่างประเทศกันเยอะก็อาจจะจูงใจให้คนโอนเงินกลับเข้ามาประเทศโดยไม่เสียภาษีเงินจะได้หมุนอยู่ในประเทศไงเพราะเงินมันวิ่งออกไปนอกประเทศนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นกรณีของสรรพากรนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งหลายคนก็บอกไอ้การทุบขึ้นทุบลงเนี่ยนะวัตถุประสงค์มันเพื่ออะไรผมก็จะเอาสถิติมาดูนะคืออันนี้เป็นการทุบขึ้นทุบลงทุบขึ้นทุบลงนะบางคนบอกว่าทุบจนน่วมแล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็บางคนทุบบอกดูกราฟจนเบื่อนะเบื่อแล้วไม่ต้องไปดูฮะคือคนที่เป็นทุกข์เป็นร้อนส่วนใหญ่จะดูกราฟนะฮะถ้าเกิดดูแล้วไม่ไม่จิตตกดูได้แต่ถ้าดูแล้วจิตตกก็อย่าไปดูมันเลยผมจะให้ดูอย่างนี้ คือครั้งก่อนเนี่ยก่อนมันจะขึ้นตรงนี้จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะมันก็ทุบขึ้นทุบลงทุบขึ้นทุบลงแล้วมันก็ขึ้นนะอ้าวมาช่วง แปดหมื่นสองพัน บ้างนะอ่าช่วงนี้อ้าวช่วงนี้นะอ่าทุบขึ้นทุบลงแล้วก็ขึ้นนะฮะอ่านี่จากเอ่อ เจ็ดหมื่นสามพัน นะจาก เจ็ดหมื่นสามพัน ขึ้นไปอ่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐเห็นไหมอ่าไปต่ออีกอันนี้มันก็ทุบขึ้นทุบลงแล้วมันก็ขึ้นนะ อ้าวเราลงมาอีกนะฮะในช่วงนี้นะคือตรงนี้เนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นนะฮะในโซนนี้เนี่ยมันทุบขึ้นทุบลงในช่วง เอ่อ สี่หมื่นแปดพัน นะ สี่หมื่นแปดพัน นะอ่าพยายามที่จะขึ้นเพื่อให้เรารู้สึกว่ากำไรแล้วกดลงมาให้รู้ให้รู้สึกว่าเราขาดทุน นะฮะหลังจากนั้นไปไปยาวเลยนะจาก สี่หมื่นแปดพัน นะขึ้นไป หกหมื่นแปดพัน เห็นไหม สี่หมื่นแปดพัน นะฮะจริงๆเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน ได้ซ้ำไปนะขึ้นไปอยู่ที่ระดับนะฮะ เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่ามันก็เป็นเช่นนั้นแหละนะฮะคือหลายคนก็บอกว่าเป็นการไล่รายย่อยนะคือให้รายย่อยรู้สึกว่าไอ้ที่มันขึ้นมาเนี่ยนะฮะคุณกำลังจะขาดทุนนะฮะพอลงไปปั๊บนะอยู่ดีๆก็วกกลับมาเพื่อให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณตกรถนะฮะแล้วคุณก็เข้าแล้วต่อมาเนี่ยจากเดิมที่คุณเคยเป็นเอ่อเคยมีวานเป็นนั่งร้านคุณก็กลายมาเป็นนั่งร้านให้วานแทนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จนะในโลกคริปโตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนซื้อแล้วปล่อยทิ้งนะเช่นคนถือมาแล้วสิบเอ็ดปีแล้วอยู่ดีๆก็โอนมาขายอย่างเงี้ยคือเขาไม่สนใจตลาดเลยแทบจะไม่ดูกราฟเลยว่างั้นเถอะนะฮะจนเมื่อไหร่มันมีข่าวพาดหัวออกมาว่าเออบิตคอยน์ขึ้นไปแสนห้าแล้วอย่างเงี้ยเขาก็โอนออกมาขายนะอันนั้นคือเป้าหมายของเขาเพราะว่าเออเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาคงจะให้มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆอะนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะก็ตอนนี้เนี่ยเข้ามาในโซนนะฮะของราหูต้องเสาคู่มิตรนะฮะตั้งแต่จริงๆเนี่ยนะผมจะบอกงี้ ไอ้แท่งเขียวตรงนี้เดิมมันก็เป็นแท่งแดงแล้วอยู่ดีๆก็ปิดเขียว คือคุณจะไปบอกว่าวันจันทร์เนี่ยนะฮะมันจะปิดแท่งแท่งแดงแล้วมันก็จะไม่กลับมาเขียวมันมันก็ไม่ใช่นะ คือกราฟนี้เนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยมันเป็นแท่งแดงแล้วอยู่ดีๆมันตวัดปิดเขียวนะถ้าเราดูเนี่ยนะฮะมันปิดเขียวมาหลายอาทิตย์แล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนแรกตอนแรกนี่วนเนี่ยจะเป็นแท่งแดง ไปไปมามากลายเป็นแท่งเขียวนะแล้วหกโมงเช้ามากลายเป็นแท่งแดงก็ไม่ไม่แน่นะไอ้แท่งแดงเนี่ยมันอาจจะตวัดกลับไปแล้วทิ้งหางเอาไว้ก็ได้เพราะทุกครั้งนะที่มันขึ้นนะตอนแรกมันก็ลงมาใช่ไหมเป็นแดงใช่ไหมอยู่ดีๆมันปิดเขียวเฉยเลย นะฮะฉะนั้นมันอาจจะตวัดกลับขึ้นไปก็ได้หลังจากนี้นะเพราะอันนี้คือวันจันทร์เองนะฮะก็ต้องดูกันไปอ่าแต่ทุกครั้งเนี่ยนะพระเสาร์ย้ายราหูย้ายเนี่ยนะฮะมันมีผลในลักษณะแบบนี้เหมือนกันคุณดูนะรอบที่เสาร์ต้องราหูคู่มิตรก่อนที่จะเอ่อกระทิงรอบที่แล้วเนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ ตอนราหูไอตอนพระเสาร์ย้ายเห็นไหมฮะลงมาก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะขึ้นนะแต่ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันอันนี้พระเสาร์นะ ส่วนดาวพฤหัสนะฮะที่ให้คุณเนี่ยก็คือช่วงราหูย้ายนะสิบเจ็ดตุลาหกหกนะไอตอนนั้นที่มีข่าวลือว่า Bitcoin จะได้ อี ที เอฟ อ่ะนะฮะหลังจากราหูย้ายปั๊บมันขึ้นยาวเลยแล้ว อี ที เอฟ มาเพิ่งจะอนุมัติในเดือนมกรานะก็คือช่วงนี้ นะฮะมันขึ้นมารอก่อนแล้วมันเพิ่งอนุมัติแล้วมันก็ขึ้นต่อนะอ่ะอันนี้ก็คือ Bitcoin จริงๆเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นสายเทคนิคนะฮะถ้าเทรดเดอร์ก็ดีแม็กก็ดียังมองว่าบวกนี่ก็คงบวก คือถ้ามันลงเนี่ยเขามองว่าลงแล้วนะเขามองว่ามันยังขึ้นอยู่มันยังเป็นโซนขึ้นนะอาจจะย่อทำฐานหรือทำทรงในลักษณะตามตำราก็ช่างไปนะส่วนตัวเทรดเดอร์เองก็มองว่าการขึ้นการลงตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะย่ำนะ เออมันหลุดออกจากสามเหลี่ยมแล้วมันก็ย่ำใช่ไหมฮะเขาก็มองโมเมนตัมมารอบนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐนะอ่านี่ก็เป็นโซนเป้าหมายของเทรดเดอร์นะฮะ อีกคนหนึ่งเทรดเดอร์ก็ยังมองว่า Ethereum เนี่ยก็เป็นลักษณะทำทรงคล้ายกันกับปี สองพันยี่สิบ นะก่อนที่จะกระทิงนะ ครั้งนี้เนี่ย Ethereum ขึ้นมาทรงเดียวกันเลยนะแทบจะเหมือนกันเลยเขาก็เลยเอากราฟตัวนี้มาทาบเลยว่ามีโมเมนตัมที่จะขึ้นไป สามพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐหลังจากนี้นะก็น่าจะตกอยู่ที่เดือนสิงหา เออก็จบอยู่ในช่วง เก้าสิบ วันที่ทำเนี่ยนะทำข้อตกลงเรื่องภาษีกับประเทศอื่นๆนะคือข้อตกลงเนี่ยมันจะจบในเดือนสิงหาแล้วก็จะมีการรีไฟแนนซ์เดือนสิงหาด้วยฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่นี้ไปจนถึงนี้ไปเนี่ยนะก็น่าสนใจ นะก็ดูดูกันไปนะเพราะว่าปริมาณการพิมพ์เงินก็จะตกเดือนสิงหาเช่นกันนะ อีกประเด็นหนึ่งก็ ซี เอ็ม อี นะก็จะมีการซื้อขายฟิวเจอร์นะที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะก็น่าจะเปิดตลาด เก้าโมงครึ่งหรือ สิบโมงนะฮะก็ดูกันไปนะฮะไม่ได้เป็นผลทำให้ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นนะแต่มันเป็นเรื่องดีที่ตัวเซกเองอาจจะนำเรื่องการซื้อขายตรงนี้หรือประวัติการซื้อขายตรงนี้เนี่ยไปประกอบการตัดสินใจนะเพื่ออนุมัติ spot นะ เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ซึ่งตัวนะฮะ BitMEX เองนะก็โชว์นะโชว์ภาพนี้ขึ้นมาฮะ ก็น่าจะเป็นการ list stablecoin นะของ Ripple นะนะ Ripple ยู เอส ดี ยู เอส ดี นะเออสงสัยจะ list นะฮะเพราะว่าตัว BitMEX เองเนี่ยก็โพสต์นะในลักษณะนี้ก็เป็นคำใบ้นะเป็นคำบอกใบ้ อีกประเด็นหนึ่งก็ดัชนีนะฮะเอ่อตัวดอลลาร์นะ index Dollar Index เนี่ยแข็งค่ามาแล้วก็ถูกทุบนะฮะสาเหตุที่ถูกทุบเนี่ยหลายคนมองเลยนะว่าถ้าเกิดมันลูดลงมานะจนถึงแนวนี้นะ มันจะคล้ายกับทิงกระทิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะดัชนีดอลลาร์อยู่โซนนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยนะฮะเฟดขึ้นดอกเบี้ยมันก็ขึ้นยาวเลย นะตอนนี้เนี่ยนะฮะตัวดัชนีดอลลาร์เนี่ยร่วงปืดลงมาเออสาเหตุก็น่าจะเป็นกรณีที่นะมีมูดดี้ปรับเครดิตนะตัวอเมริกานะก็ว่ากันไปสำหรับการปรับเครดิตนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งลูน่าหลายคนก็บอกว่าเออลูน่าเนี่ยเป้าหมายไปถึงตรงไหน คือผมก็ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตัวลูน่าเองเนี่ยมันผูกติดกับคดีล้มละลายใช่ไหม อีกประเด็นหนึ่งก็ผูกติดกับโดที่ถูกดำเนินคดีอาญาอยู่นะผมก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานอัยการเนี่ยเขากำลังจะตั้งข้อหา นะฮะว่าโดเนี่ยจะต้องรับผิดข้อหาอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะก็กำลังดูหลักฐานอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะไอ้ช่วงนี้ไปจนถึงก่อนการพิจารณาเต็มรูปแบบปีหน้าเนี่ยนะมันก็เป็นช่วงเวลาที่โดเนี่ยสามารถนะต่อรองคำรับสภาพกับพนักงานอัยการได้นะก็ต้องดูกันไปนะกระบวนการพิจารณาตรงนี้นะเพราะว่าเท่าที่รู้นะเท่าที่รู้นะเวลานี้เนี่ยก็เหมือน กับว่าพนักงานอัยการกำลังดูพยานหลักฐานใน external นะสี่ external แล้วก็ดูพยานหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือนะฮะที่มีมากถึงสี่เทราไบต์นะเอออันนั้นน่ะ นะฮะถ้าเกิดมันมีความผิดฐานอื่นก็อาจจะเพิ่มเติมนะเพื่อมาต่อรองก็ดูกันไปฮะ หลายคนก็เลยกล่าวกันถึงขนาดว่าตัวลูน่าเองเนี่ยจะเด้งขึ้นไปห้าสิบดอลลาร์บ้างอะไรบ้างผมก็เลยบอกว่าเอาหนึ่งบาทก่อนนะเป้าหมายถัดไปนี่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะฮะอ่ะก็ต้องหลังจากนี้นะคือเงื่อนไขของมันเลยคือต้องมีการเป๊กนะหรือมีลักษณะคล้ายๆกับเหตุการณ์ตอนเอ่อตอนที่มันขึ้นสองสตังค์ ไอเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยผมบอกใบ้ให้อย่างหนึ่งก็คือนะเราเพิ่งผ่านนะฮะเอ่อข้อเสนอยกเว้นภาษีนะให้กระเป๋าของ Binance เนี่ยสามใบนะก็ไปดูเอาแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณสามารถไปสืบค้นได้นะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น Doge นะเทรดเดอร์ก็ยังมองบวกกับ Doge อยู่นะยังไม่ได้มองลบนะเออเทรดเดอร์ยังมองบวกอยู่แกก็เป็นสังคมคนมองบวกฮะไม่ชอบนะไม่เป็นสังคมคนคนมองลบ อีกประเด็นหนึ่งฮะมันก็มีข่าวที่หลายคนก็ว่ามันเป็นข่าว FUD นะ คือคุณสกอตเนี่ยเขาไปพูดถึงกรณีที่มันมีประเทศบางประเทศเนี่ยยังไม่มาเจรจา แล้วบางบางประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ไม่จริงใจนะในการเจรจา นะฮะคุณสกอตก็เลยบอกว่าภาษีเนี่ยนะฮะอาจจะกลับไปที่วันวันที่สองเมษายนเหมือนเดิม มันก็เลยทำให้ตลาดกังวลเพราะว่าคำพูดของคุณสกอตเนี่ยค่อนข้างมีผลมากกว่าทรัมป์นะ เดี๋ยวนี้ทรัมป์พูดอะไรไม่ค่อยมีผลนะแต่คุณสกอตนะฮะรัฐมนตรีคลังเนี่ยพูดมีผลนะพอแกพูดนะฮะว่าไม่ต้องไปสนใจเครดิตของมูดดี้หรอกนะฮะเพราะว่าเครดิตของมูดดี้มันเป็นเครดิตของรัฐบาลที่แล้วนะราคาก็พุ่งนะเสร็จแล้วพอแกมาบอกว่าเนี่ยประเทศที่ไม่มาเจรจาเนี่ยนะฮะ เออ ภาษีจะกลับไปที่เดิมนะฮะก็คือไม่ยกเว้นให้เก้าสิบวันนะราคาร่วงสรุปแล้วคนที่พูดนะฮะจะขึ้นจะลงนี่อยู่ที่คุณสกอตแล้วตอนนี้ย้ายมาจากทรัมป์มาเป็นคุณสกอตแทนนะฮะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะว่าคุณสกอตเนี่ยให้สัมภาษณ์อะไรนะท่านในทิศทางที่บวกก็ขึ้นนะในทิศทางที่ลบก็ลงนะก็กลายเป็นผู้กำกับนะฮะตลาดไปในสิ้นเชิงนะอ่ะก็ว่ากันไปสำหรับคุณสกอตนะซึ่งเมื่อวานนี้อย่างที่บอกฮะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็ทำให้มีพอร์ตที่ถูกชำระบัญชีนะจำนวนมหาศาลอยู่พอสมควรนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณสกอตนะก็ดูกันไปฮะเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงสนุกเลยเป็นรถไฟเหาะนะ บางทีอย่าเอาจิตใจไปไปดูกับมันมากเดี๋ยวเครียดนะฮะอ่าเดี๋ยวเครียดฉะนั้นเราก็ดูผ่านๆไปซึ่ง pattern มันก็ ก็ดูไปฮะว่าสรุปแล้ว จะเป็นการไล่นะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยขึ้นไปนะจุดสูงสุดเลย หนึ่งเอ่อหนึ่งแสนเจ็ดพัน Bitcoin หนึ่งแสนเจ็ดพันนะดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin นะ เกือบจะถึง all time high เดิมนะ all time high เดิมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งแสนนะฮะเก้าพันสามร้อยห้าสิบหกนะหรือถ้าเอาง่ายๆเลยก็ตีกลมๆเลยนะฮะก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะฮะดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์อันนี้คือจุดสูงสุดถ้าทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยก็ไปยาว อันนี้ด็อกนะฮะเอ่อตัวจวันเองก็มองเหมือน trader นะ เอ่อวานก็ยังเปิด long อยู่นะฮะ วันนี้ผมก็เลยบอกว่า ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้กลับไปใช้ชีวิตตามปกตินะผมก็เลยฝึกทำอาหารเนาะ TikTok เป็นเหตุสังเกตได้นะคือ TikTok เนี่ยเขาสอนวิธีทำหมูกรอบผมก็ลองทำนะพอทำแล้วมันเฮ้ยมันใช่อ่ะมันตอบโจทย์อ่ะคือบางทีเราไปกินหมูกรอบตามร้านอาหารไม่สะใจไงนะฮะเราก็ไปซื้อหมูสามชั้นมาทำเองทำไปทำมานะก็กินตอนนี้เริ่มเบื่อแล้วฮะเพราะกินมาหลายอาทิตย์คือมาเป็นอาทิตย์แล้วนะกินมาเป็นอาทิตย์แล้วคือทำไปนะฮะตอนแรกก็มีแค่หมูกรอบอย่างเดียวนะตอนหลังมาก็มีคะน้าด้วยนะคะน้าก็สะใจมากเลยสรุปกินสะใจมากเลย ทำเองกินเองนักเลงพอฮะนะอร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องนึงนะแต่อร่อยนะฮะไม่งั้นคงไม่กินติดกินติดต่อวันกันมาครบเจ็ดวันหรอกนะฮะคือผมกินอะไรเนี่ยผมจะกินจนเบื่อ พอกินเสร็จแล้วเบื่อไปกินอย่างอื่นนะคือกิน อ่ะสมมตินะกินทุเรียนกินให้เบื่อไปข้างนึงพอเบื่อแล้วก็ย้ายไปกินอย่างอื่นนะจะเป็นลักษณะแบบนั้นคือกินอะไรก็จะกินซ้ำอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าจะเบื่อนะ อ่ะนี่บิตคอยถึงแสนเจ็ดนะแสนเจ็ดพันนะเนี่ยขึ้นเป็นรถไฟเหาะเลยขึ้นลงขึ้นนะหลายคนบอกเนี่ยไล่ไล่ ไล่รายย่อยแต่ถ้าภาพใหญ่เนี่ยนะ Ethereum ก็ดีบิตคอยก็ดีมันมันเข้าในโซนที่ว่าเอ่อเส้นนะฮะมันตัดกันนะฮะมันเป็นโมเมนตัมขาขึ้นการย่อลงมาเนี่ยเพื่อย่อมาแตะนะฉากสามเหลี่ยมเพื่อขึ้นนะอ่านี่ก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะในสายเทคนิคนะฮะซึ่ง BlackRock เองนะก็ใช้เงินนะซื้อ Ethereum ไปนะแปดล้านดอลลาร์สหรัฐใน Coinbase ก็ถือว่าน้อยนะ และระหว่าง Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย BlackRock ซื้อ ตัว Bitcoin เยอะกว่า อันนี้เป็นโซนล้างพอร์ตอย่างที่บอกแล้วฮะนะคนทุกคนก็เห็นเหมือนกันน่ะ คือเอาง่ายๆเลยนะฮะนักลงทุนในสายคริปโตเนี่ยเขาเห็นตรงเนี้ยแทบจะเหมือนกันก็คือถ้าเวลาขึ้นเนี่ยเขาจ้องไว้เลยว่านะฮะว่าโซนนี้แน่นอนเลยเนี่ยที่จะถูกสอย นะบางคนรู้อย่างนี้เนี่ยไปแทง short แทนเลยนะถ้าเกิดเป็นพวกสาย future นะแต่บอกเลยว่าถ้าไม่มีความเข้าใจนะฮะอย่าไปเสี่ยงนะเพราะว่าผมเคยเทรดไอ้ forex นะฮะสมัยก่อนนี้พอร์ตแตกบ่อยมากเลยเลิกนะคือมันได้มันได้แต่มันได้แล้วมันไม่เปลี่ยนชีวิตนะฮะคือทุกคนเนี่ยอยากจะมีโชคใหญ่จนเปลี่ยนชีวิตใช่ไหมฮะ บางคนก็ใช้วิธีการไปซื้อลอตเตอรี่ นะบางคนก็อยากถูกวันที่หนึ่ง แต่อย่างที่บอกฮะโอกาสถูกวันที่หนึ่งมันน้อยมากนะ มันมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วเราจะมีลักษณะแบบนั้นกับเขาไหม ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อไม่ตกเงินไม่ได้เนี่ยลงทุนระยะยาวเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกสำคัญนะเพราะว่าถ้าดวงของเราเนี่ยนะฮะ ตามชีวิตเรามาตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเหงื่อไม่ตกเงินไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำงานไม่ได้เงินนี่แสดงว่าต้องลงทุนระยะยาวแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดนะฮะคุณเป็นคนมีโชคบ่อยๆแต่เป็นโชคไม่ก้อนใหญ่เป็นโชคเล็กแปลว่าดาวที่ให้คุณคุณเป็นดาวเล็ก นะการลงทุนแบบนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะเน้นระยะยาวได้โดยไปรอเกณฑ์ใหญ่นะแต่บางคนเนี่ยเคยมีเกณฑ์ใหญ่ในรอบสิบห้าปีแสดงว่าได้เพราะเสาต้องราหูคู่มิตรอันนี้ลงทุนระยะยาวได้ก็ดีนะก็ต้องดูตัวเองว่าตัวเองนี่เป็นลักษณะดวงแบบไหน นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะ อ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะเดี๋ยวก็รอดูนะฮะของเอ่อสรรพากรของประเทศไทยนะว่าจะมีทิศทางอย่างไรนะฮะถ้าเป็นเรื่องดีนะก็น่าจะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะอย่างที่บอกฮะมันก็เป็นกราฟงูกินหางนะขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมานะมันก็เห็นชัดเจนนะอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ก็ต้องลุ้นนะฮะว่าคืนนี้เนี่ยทรัมป์กับปูตินจะให้ข่าวดีไหม นะฮะพรุ่งนี้เช้านะฮะตัววุฒิสภาจะโหวตนะยุติการอภิปรายหกสิบคะแนนผ่านไหม คือถ้าไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ลักษณะเอ่ออภิปรายไปเรื่อย ไม่จบไม่สิ้น นะฮะ ก็คืออภิปรายกันจนเหนื่อยไปทีนึงอ่ะเสร็จแล้วถ้าเกิดต้องการหยุดนะเพื่อจะโหวตแล้วนะไม่อยากฟังแล้วไอ้ที่พูดกันมาเนี่ยมันซ้ำซากแล้วนะก็ต้องใช้คะแนนเสียงหกสิบคะแนนปิดปากคนที่ต้องการที่จะอภิปรายนะแล้วก็โหวตไปเลยโหวตผ่านไปเลยนะอันนี้ก็เป็นการอ่าวิวิ วิธีนะฮะพิจารณากฎหมายของบ้านเขานะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ